บทนำ ตำนานที่ยังไม่จบของ Boeing เจ็ดสามเจ็ด Boeing เจ็ดสามเจ็ด เป็นหนึ่งในเครื่องบินโดยสารที่ประสบความสำเร็จที่สุดในประวัติศาสตร์การบิน โดยเริ่มต้นเส้นทางตั้งแต่ยุค หกสิบ จนถึงปัจจุบันด้วยยอดขายมากกว่า หนึ่งหมื่น ลำทั่วโลก แต่เมื่อเข้าสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อุตสาหกรรมการบินต้องการเครื่องบินที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ประหยัดเชื้อเพลิง และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม Boeing จึงได้พัฒนาเครื่องบินรุ่นใหม่ที่ชื่อว่า Boeing เจ็ดสามเจ็ด MAX เพื่อสานต่อตำนานและตอบสนองความต้องการใหม่ของตลาดโลก ขีดขีดขีด การออกแบบใหม่เพื่อประสิทธิภาพสูงสุด Boeing เจ็ดสามเจ็ด MAX ถูกออกแบบใหม่โดยยังคงโครงสร้างหลักของ เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด รุ่นก่อนหน้าไว้แต่มีการปรับปรุงเทคโนโลยีหลายด้าน หนึ่งในความเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดคือการติดตั้งเครื่องยนต์รุ่นใหม่ ซี เอฟ เอ็ม แอล อี เอ พี หนึ่ง บี ซึ่งมีประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิงที่ดีกว่าเครื่องยนต์รุ่นเก่า ทำให้สามารถประหยัดเชื้อเพลิงได้มากถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงปีกให้ยาวขึ้น พร้อมติดตั้งวิงเล็ตแบบใหม่ที่เรียกว่า Advanced Technology Winglet ซึ่งช่วยเพิ่มแรงยกและลดแรงต้านอากาศ ทำให้บินได้ไกลขึ้นด้วยน้ำมันน้อยลง ขีดขีดขีด การจัดวางห้องโดยสารและประสบการณ์ผู้โดยสาร ภายในของ Boeing เจ็ดสามเจ็ด MAX ถูกออกแบบให้มีความสะดวกสบายมากขึ้น โดยใช้แนวคิดที่เรียกว่า Boeing Sky Interior ซึ่งให้บรรยากาศที่โปร่งโล่งไฟส่องสว่างแบบเลดสีฟ้าสบายตาช่องเก็บสัมภาระขนาดใหญ่และระบบลดเสียงรบกวนขณะบินทำให้ผู้โดยสารรู้สึกผ่อนคลายตลอดการเดินทาง เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด MAX ยังสามารถบรรจุผู้โดยสารได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ถึง สองร้อยสามสิบ คนขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยเช่น MAX เจ็ด MAX แปด MAX เก้า และ MAX สิบ ซึ่งสามารถปรับให้เข้ากับความต้องการของสายการบินที่แตกต่างกัน ขีดขีดขีด ความท้าทายและวิกฤตความเชื่อมั่น แม้ว่า เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด MAX จะเริ่มต้นได้อย่างน่าประทับใจ แต่กลับต้องเผชิญกับวิกฤตใหญ่ในปี สองพันสิบแปด และ สองพันสิบเก้า เมื่อเกิดอุบัติเหตุร้ายแรง สองครั้งคือเที่ยวบิน Lion Air หกร้อยสิบ และ Ethiopian Airlines สามศูนย์สอง ซึ่งส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตรวมกันถึง สามร้อยสี่สิบหก คน การสอบสวนพบว่าปัญหาเกิดจากระบบ เอ็ม ซี เอ เอส Maneuvering Characteristic Augmentation System ที่ทำงานผิดพลาดโดยระบบนี้ออกแบบมาเพื่อช่วยปรับสมดุลการบินเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงการวางเครื่องยนต์ แต่กลับสร้างความสับสนให้กับนักบินและทำให้เครื่องตกในที่สุด เหตุการณ์ดังกล่าวทำให้ Boeing เจ็ดสามเจ็ด MAX ถูกสั่งห้ามบินทั่วโลกนานกว่า ยี่สิบ เดือน และเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Boeing ขีดขีดขีด การปรับปรุงครั้งใหญ่และการกลับมาบินอีกครั้ง หลังจากการสอบสวนและพัฒนาอย่างเข้มข้น Boeing ได้ทำการปรับปรุงซอฟต์แวร์ของ เอ็ม ซี เอ เอส ให้ปลอดภัยมากขึ้นรวมถึงการฝึกอบรมนักบินอย่างละเอียดเกี่ยวกับระบบใหม่ เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยอีก ในปี สองพันยี่สิบ หน่วยงานกำกับดูแลการบินอย่าง เอฟ เอ เอ Federal Aviation Administration และ อี เอ เอส เอ European Union Aviation Safety Agency ได้อนุมัติให้ Boeing เจ็ดสามเจ็ด MAX กลับมาบินได้อีกครั้งโดยมีเงื่อนไขให้สายการบินต้องดำเนินการอัปเกรดระบบและฝึกนักบินให้ครบถ้วน ขีดขีดขีด ความเชื่อมั่นที่ฟื้นกลับมา หลังจากกลับมาให้บริการ Boeing เจ็ดสามเจ็ด MAX ได้รับความไว้วางใจอีกครั้งจากสายการบินทั่วโลก ปัจจุบันมีการส่งมอบมากกว่า หนึ่งพันสามร้อย ลำให้กับลูกค้าหลายรายเช่น American Airlines Ryanair Southwest และ Turkish Airlines โดยส่วนใหญ่ระบุว่าผู้โดยสารให้ความมั่นใจและไม่ลังเลที่จะบินกับ MAX ด้วยประสิทธิภาพที่เหนือกว่าและต้นทุนการดำเนินงานที่ต่ำ Boeing เจ็ดสามเจ็ด MAX จึงยังคงเป็นเครื่องบินที่ได้รับความนิยมอย่างสูงในกลุ่มสายการบินต้นทุนต่ำและสายการบินภูมิภาค ขีดขีดขีด บทสรุป การเรียนรู้และพัฒนาเพื่ออนาคต Boeing เจ็ดสามเจ็ด MAX เป็นตัวอย่างของเทคโนโลยีที่ผสานทั้งนวัตกรรมและบทเรียนจากความผิดพลาด แม้จะเคยตกอยู่ในวิกฤตครั้งร้ายแรง แต่ก็สามารถฟื้นตัวได้ด้วยความมุ่งมั่นในการปรับปรุงและรับผิดชอบต่อความปลอดภัย เครื่องบินลำนี้ไม่เพียงแต่แสดงถึงวิวัฒนาการของการบินพาณิชย์ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การเรียนรู้จากอดีต เพื่อสร้างอนาคตการบินที่ดียิ่งขึ้นในทุกๆเที่ยวบิน